สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ ไปดูข่าวแรกกันค่ะ วันที่ สิบแปด ธันวาคมของทุกปีเป็นวันผู้อพยพย้ายถิ่นฐานสากล และถือเป็นวันแรงงานต่างชาติสากลของไต้หวันด้วยวันเสาร์ที่ผ่านมากลุ่มแรงงานต่างชาติเรียกร้องให้ทางการให้ความสำคัญกับปัญหาบริษัทจัดหางานยึดใบอนุญาตการจ้างงานเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเรียกเก็บค่าซื้อตำแหน่งงานกระทรวงแรงงานชี้แจงช่วยจัดการเรื่องร้องเรียน สองพันแปดร้อย กว่ารายและต่างได้รับเอกสารคืนทั้งหมดแล้ว
杜绝中介插手，杜绝中介插手。
กลุ่มแรงงานต่างชาติเรียกร้องให้กระทรวงแรงงานให้ความสนใจกับปัญหาที่บริษัทจัดหางานเอกชนยึดใบอนุญาตการจ้างงานไว้โดยมิชอบ กลุ่มแรงงานหลายกลุ่มได้มายื่นหนังสือร้องเรียนต่อกระทรวงแรงงานในช่วงวันหยุดก่อนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม ซึ่งเป็นวันผู้อพยพย้ายถิ่นฐานสากล
But until now, not all migrant workers hold these documents, and majority of us are not even aware that we have E P and T P and how important these documents are.
กลุ่มแรงงานต่างชาติกล่าวหาว่าบริษัทจัดหางานบางแห่งยึดใบอนุญาตการจ้างงานไว้เพื่อใช้เอกสารเหล่านี้เรียกเก็บค่าซื้อตำแหน่งงานและค่าจัดการเอกสารจากนายจ้างใหม่และแรงงานต้องจ่ายเงินเพื่อไถ่เอกสารคืน
很简单一件事情，就是说落实该谁的文件就放在谁手上，不要再让中介非法扣留，并以此来剥削移工了。
เกี่ยวกับประเด็นนี้กระทรวงแรงงานระบุว่าในปีนี้ได้จัดการกรณีร้องเรียนมากกว่า สองพันแปดร้อย กรณีและได้คืนเอกสารให้กับแรงงานต่างชาติครบแล้วรวมถึงได้ดำเนินคดีตรวจสอบบริษัทจัดหางาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งเกี่ยวกับการเรียกเก็บค่าบริการซึ่งกระบวนการตรวจสอบยังดำเนินต่อไปเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ให้ดีขึ้น
คุณผู้ชมคะช่วงหลายวันมานี้อากาศหนาวเย็นมากแม้ในวันนี้มวลอากาศหนาวจากจีนแผ่นใหญ่จะอ่อนกำลังลงแล้วแต่ช่วงเช้าตรู่ทุกพื้นที่อากาศยังคงหนาวเย็นภาคกลางขึ้นมาถึงภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสและในวันพรุ่งนี้และวันเสาร์นี้จะมีลมหนาวระลอกใหม่มาเยือนอีก นี่คือการแข่งขันไทเปมาราธอนจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมเจอกับช่วงที่มวลอากาศหนาวจากจีนแผ่นใหญ่มาเยือนพอดีช่วงเช้าอุณหภูมิในไทเปมีเพียง สิบสี่ องศาที่ฟาร์มอูหลิงนครไทจงอุณหภูมิมีเพียง หนึ่งจุดสาม องศาเท่านั้นเมื่อแสงแดดสาดส่องลงมาทำให้ไอน้ำระเหยกลายเป็นกลุ่มหมอกควันสีขาวส่วนสถานีตรวจวัดอากาศอี้ซานก็มีแม่คะนิ้ง แม้วันนี้อากาศอบอุ่นขึ้นแต่คืนวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ลมหนาวระลอกใหม่มาเยือนส่งผลกระทบไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมจากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีลมหนาวลูกใหม่มาเยือนอีกซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออากาศไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมและระดับความรุนแรงจะใกล้เคียงกับมวลอากาศหนาว ธุรกิจที่พักแรมในไต้หวันประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน จึงเรียกร้องให้เปิดนำเข้าแรงงานต่างชาติ เมื่อปลายเดือนสิงหาคมปีนี้ กระทรวงแรงงานไต้หวันเปิดให้ว่าจ้างนักศึกษาต่างชาติที่จบการศึกษาในไต้หวัน ในตำแหน่งแรงงานกึ่งฝีมือทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรม แต่จนถึงขณะนี้กลับไม่มีการยื่นขอว่าจ้างเลย นักวิชาการชี้ว่าโอกาสงานของนักศึกษาต่างชาติมีมาก และไม่ได้จำกัดแค่งานในธุรกิจที่พักแรมเท่านั้น
การท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมโรงแรมฟื้นตัวหลังยุคโควิด แต่ยังคงขาดแคลนแม่บ้านโรงแรม ในช่วงปลายเดือนสิงหากระทรวงแรงงานได้อนุญาตให้ผู้ประกอบการยื่นขอว่าจ้างนักศึกษาต่างชาติที่จบในไต้หวัน ในตำแหน่งงานแรงงานกึ่งฝีมือ แต่จนขณะนี้ยังไม่มีผู้ขอยื่นเลย ผู้ประกอบการระบุว่ามีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณาการว่าจ้างนักศึกษาต่างชาติที่จบการศึกษาในไต้หวัน โดยกระทรวงแรงงานกำหนดว่านักศึกษาต่างชาติเหล่านี้จะต้องเป็นผู้ที่ผ่านการฝึกงานสะสมไม่น้อยกว่า แปดสิบ ชั่วโมง และต้องเสนอเงินเดือนขั้นต่ำ สามหมื่น เหรียญไต้หวัน
侨外生他们在台湾工作的选择性很多啦。如果来这边读书读这么久，还是去做房务员，对他们来讲其实是没有什么吸引力的。
นักวิชาการแนะนำภาคอุตสาหกรรม รัฐบาลและสถาบันการศึกษาควรร่วมมือกัน ให้โรงเรียนเปิดสอนหลักสูตรเฉพาะทาง หลังสำเร็จการศึกษาให้ผู้ประกอบการจ้างงานโดยตรง ด้านนักศึกษาต่างชาติระบุว่า หากจะอยู่ทำงานในไต้หวัน เงินเดือนจะต้องเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายการดำรงชีวิต และต้องคำนึงถึงแผนชีวิตในอนาคตด้วย
我们如果留在台湾的话，我们所需要的那个基本开支、生活费，那个房务员是不是能够支撑？
เนื่องจากกรมการท่องเที่ยวยังไม่ได้เปิดหลักสูตรการฝึกอบรม ทำให้นักศึกษาต่างชาติที่ไม่ได้จบในสาขาที่เกี่ยวข้องไม่มีคุณสมบัติ กรมการท่องเที่ยวมีแผนจะเปิดหลักสูตรในปีหน้า
ปัญหาเด็กเกิดน้อยในไต้หวันนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น จำนวนเด็กเกิดใหม่ในปีนี้ ณ สิ้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน กว่าคน ผู้เชี่ยวชาญเปิดเผยว่าปัญหาความกดดันทางเศรษฐกิจส่งผลให้ปีนี้แม้เป็นปีนักษัตริย์มังกร ซึ่งที่ผ่านมาคนไต้หวันนิยมมีบุตรกันมาก แต่ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ทารกปีมังกรมีจำนวนน้อยกว่าทารกปีเสือ ซึ่งเป็นปีนักษัตริย์ที่คนไต้หวันไม่นิยมมีบุตรกัน
ปัจจุบันคนรุ่นใหม่หลายคนมองว่าการแต่งงานและมีลูกไม่ใช่เส้นทางที่ทุกคนต้องเดิน อีกทั้งแม้ว่าจะแต่งงานแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าต้องมีลูกเสมอไป
因为薪水太低，然后台北的房价又比较高，然后就没有钱，所以就不敢生。
ความไม่อยากมีลูกของคนรุ่นใหม่ซ้ำเติมปัญหาอัตราการเกิดต่ำ แม้แต่ความเชื่อเรื่องปีมังกร ซึ่งเคยช่วยเพิ่มอัตราการเกิด ก็ไม่สามารถพลิกผันสถานการณ์ได้ ข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทยระบุว่า ในปีมังกร สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งตรงกับปีเมเลเนียม มีทารกเกิดใหม่ สามแสนห้าพัน คน ส่วนปีมังกร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีทารกเกิดใหม่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน คน แต่ในปีมังกร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเดือนพฤศจิกายน ทารกเกิดใหม่มีเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน คน และคาดว่าจำนวนทารกแรกเกิดทั้งหมดในปีนี้จะต่ำกว่าปีเสือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมี หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน
如果国家没有在这种生小孩上面很大力的去做一些补助，包括赋税啦、租房，甚至购屋贷款上面都能够做很好、很强力的补助的话，我想生育还是拉不上来。
ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าอัตราการเกิดในไต้หวันสัมพันธ์กับจำนวนการแต่งงาน โดยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่เกิดในไต้หวันเป็นบุตรในสมรส จึงแนะนำให้รัฐบาลปรับปรุงนโยบายการมีบุตรเช่น เพิ่มเงินอุดหนุนสำหรับสตรีมีครรภ์ ผู้ที่มีปัญหาบุตรยาก นอกจากนี้ควรเร่งแก้ไขกฎหมายเจริญพันธุ์เทียม เพื่อช่วยให้ผู้มีบุตรยากสามารถมีบุตรได้สำเร็จ
ไปดูเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์ให้คนที่มัวแต่ถ่ายรูปโดยไม่ระมัดระวังความปลอดภัย เมื่อสองวันก่อนมีนักท่องเที่ยวหญิงรายหนึ่งบุกเข้าไปถ่ายรูปในรางรถไฟภูเขาอาลีซาน โดยไม่สนใจว่ารถไฟกำลังวิ่งมาจึงถูกรถไฟชนได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหัก แต่เนื่องจากทำความผิดในข้อหาเป็นอันตรายต่อสาธารณะจึงถูกสั่งปรับเงิน พนักงานขับรถไฟบีบแตรดังลั่นแต่นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยที่กำลังถ่ายรูปอยู่บริเวณทางรถไฟไม่ได้สนใจ นักท่องเที่ยวหญิงรายหนึ่งบุกเข้าไปถ่ายรูปในรางรถไฟจึงถูกรถไฟชน แม้รถไฟจะเบรกกระทันหันแต่ก็ไม่ทัน นักท่องเที่ยวหญิงรายนี้ได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้าย ตามกฎหมายนักท่องเที่ยวรายนี้จะถูกปรับเป็นเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น เหรียญไต้หวัน ในข้อหาฝ่าฝืนกฎความปลอดภัย บุกเข้าไปถ่ายรูปในรางรถไฟ ทำให้เกิดอุบัติเหตุ และส่งผลให้ผู้โดยสารบนรถไฟต้องเสียเวลา เพราะรถไฟดีเลย์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียกร้องให้นักท่องเที่ยวอย่าเข้าไปถ่ายรูปในรางรถไฟ และไม่ระมัดระวังความปลอดภัย พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ